สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ มื้อนี้หนูได้ซุปมะเขือนะคะลาวๆน้ำพริกปลาร้าลาวๆเลย น้ำพริกใส่แค่พริกป่นกับน้ำปลาร้าปรุงสุกแบบขวดนะคะ แล้วก็มีลิ้นฟ้าผักนะ แล้วก็ยอดผักโขมลวกนะคะ ยอดกวางตุ้งลวกนะคะ แล้วก็ยอดผักปลั้งลวกนะคะสะเดาลวก แล้วก็ฝักกระถินอ่อนนะคะ มีต้มจืดไอ้นี่ด้วย ผักกาดขาวแบบลาวๆนะคะ เขาเรียกผักกาดอะไร ผักกาดหย่อไหมนะคะ ไม่ใช่ผักกาดขาวแบบกอใหญ่ๆนะ เป็นผักกาดขาวแบบลาวๆ กอเล็กๆนะคะ สีออกเขียวๆขาวๆ กินอะไรก่อนดี ซดน้ำซุปก่อน มันดาดมือหนู หนูยกไม่ได้ หนูไม่ได้เอาจานมาลอง อุ๊ย <laughs> อยากซด <laughs> กินอะไรไม่ร้อน ไม่ลวกปาก ไม่ลวกคอ ไม่ลวกเพดาน แล้วมันอยู่ไม่ได้ <laughs> อยู่ไม่เป็นนะคะ อืม ร้อนๆเลย แซ่บอ๋อ สดชื่น โอ้โอ้ ลวกไม่ไหว น้ำตาคลอ เอาไว้ข้างๆนี่แหละ ผักลวกก็ซื้อมานะคะ ไม่ได้ลวกเองนะ อืม ดูเหมือนเขายาเยอะอะไรยังอยู่เลย เหมือนล้างไม่สะอาด ไม่ได้ทำความสะอาดแบบถี่ถ้วน โอเค กินซุปมะเขือกันเลยนะคะ ข้าวหนูก็ซื้อมานะคะ สภาพก็เป็นแบบนี้แหละ เยอะๆเยอะๆทนกินไปเนาะ หม้อหุงข้าวหนูเสีย <laughs> อร่อยค่ะ จัดพาข้าวพาปลามากินด้วยกันนะคะทุกคนทุกท่าน ใครมีอะไรมากินบ้างอืม น้ำพริกนี่แซ่บมากนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลย <laughs> ใส่แค่น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วก็พริกป่นแค่นั้นเอง กินแบบบ้านๆ ชีวิตหนูก็แบบนี้แหละนะคะ ง่ายๆ ชีวิตตั้งแต่เด็ก หนูกินประจำนะ กินแทบทุกวัน เพราะว่าที่บ้านจนเนาะ ยากจน ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าแบบนี้ด้วยซ้ำ ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาชูรส เพราะว่า เงินจะซื้อปลาร้าก็ยังแทบจะไม่มีนะคะ จริงๆนะ พ่อหนูนะ เลี้ยงลูกมาเนาะ ความพยายามเลี้ยงลูก อืม อืม โอ้ ร้อน อืม โอ้ อันนี้หนูซื้อมานะคะ หนูลืมบอก หนูบอกไปยัง ลืมบอกใช่ไหม ซื้อมานะคะ ถุงละสามสิบบาท อืม สะเดานี่กินกับน้ำพริกจะเข้ากันกว่านะคะ ไม่เหมาะกับกินกับซุปมะเขือเนาะ หนูถึงทำน้ำพริกไอ้นี่มา อืม วันนี้หนูเปิด หนูเปิด ประตูนะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เสียงจากด้านนอก โรงแรมคอนโดอยู่รอบๆหมดเลยนะคะ <laughs> เสียงมันก็จะเยอะนิดหนึ่ง โรงแรมใหญ่ทั้งนั้นนะคะ รอบๆหนู อืม ข้าวมันไม่เป็นเม็ดอะ ข้าวหุง หนูรู้นะ ใส่น้ำเยอะนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวเขาฟูแล้วก็แบบ มันตักได้เยอะได้ปริมาณเยอะนะ ถ้าหุงเป็นเม็ดอะใส่น้ำน้อย ถ้ามันยังเป็นเม็ดนะ มันจะไม่ค่อยฟูนะคะข้าว แล้วก็ตักแบบตักเท่าไหร่ก็แบบ ไม่เพียงพอ แต่ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วมันฟูอะก็แบบตักนิดเดียวก็เต็มถุงแล้วนะคะ ประมาณนั้นแหละ ไม่เอาอีกแล้วนะเจ้านี่เห็นไหม แยะแฉะเป็นก้อนเลย จับมันเป็นก้อนเลย หนูซื้อบ่อยนะคะข้าวร้านเขา ไม่ได้ซื้อแค่ครั้งสองครั้งนะคะ แต่ทุกทีก็เป็นแบบเนี้ย อืม แซ่บต้มจืด ต้มจืดผักกาด โอ้ร้อน <laughs> อืม พริกป่นเขาไม่สะอาดนะคะเนี่ยที่เขาใส่มา เดี๋ยวปรุงผสมใส่มา หนูเกี่ยวโดนหิน กรวบเลย ดีนะไม่โดนด้านไหนฟันกรามไม่งั้นเสียวฟันตาย อืมเดี๋ยวโดนตรงนี้ ตรงเขี้ยวพอดีเลย ทำไม่สะอาดก็ครั้งเดียวพอนะซื้อครั้งเดียวพอ วันนี้ ร้านที่หนู กินประจำ อาหารอีสานเขาไม่เปิดนะเขาปิด หนูก็เลยจำเป็นต้องซื้อร้านเขาเนี่ยซื้อร้านนี้มา อาหารร้านเขาน่ากินนะคะ แต่ทำไมหนูถึงไม่ ไม่ค่อยซื้อร้านเขาถ้าไม่จำเป็นจริงๆเพราะว่า หน้าเขาไม่ค่อยต้อนรับลูกค้านะคะหน้าบูดหน้าบึ้งอืมหนูไม่ชอบเนาะ หน้าบูดหน้าบึ้ง จะซื้อเยอะขนาดไหนเขาก็หน้าบูดหน้าบึ้ง นะคะ <laughs> เป็นแบบนี้แหละคือแบบหนูก็เลยแบบ เออร้านข้างๆกันคือแบบร้านนั้นน่ะยิ้มตลอดลูกน้องก็ยิ้มนะคะเจ้าของร้านก็ยิ้ม ต้อนรับดีมาก ทั้งๆที่เขาก็เป็น อีสานด้วยกันนะคะเป็นคนอีสานนะ หนูไปทุกครั้งหนูก็พูดอีสานแต่แต่ก็ไม่ค่อยยิ้ม หน้าเรียบๆยิ้มยาก ขายทุกวัน แต่ร้านที่หนูกินซื้อประจำอ่ะ กินประจำ เขาจะหยุดบ่อยนะคะ ร้านใหญ่นะ ร้านใหญ่ หยุดบ่อย ลูกน้องเยอะ เยอะมาก ขายอาหารอีสาน ขายแกง ขายเกิงอีสาน น้ำพริก น้ำพริกอะไร อืม พวกซุปมะเขือ ซุปหน่อไม้ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า ส้มตำ ส้มตำ ผักเผือก ผักลวกอะไร อืม เต็มไปหมด เหมือนกับว่าเขาเหนื่อยเขาไม่ไหวเขาก็หยุดพักนะคะ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี้นะ แต่ร้านเนี้ยเขาไม่ค่อยหยุด เขาจะขายกันแค่สองคน ขายเยอะเหมือนกัน ร้านใหญ่เหมือนกันนะ เยอะ แต่หน้าไม่ค่อยยิ้ม ทั้งสองคนเลย ไม่ค่อยเป็นมิตรกับลูกค้า และพูดแบบเสียงไม่มีหวานเลยนะคะ จริงๆ เขาพูดปกติของเขานี่แหละ อืม มีครั้งหนึ่ง วันนั้น ไม่ได้มาพูดแบบนินทาต่อว่าเขานั่นนี่นะคะ แต่แบบมันก็ความเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนาะ วันนั้นหนูไปซื้อใช่ไหม หนูไปซื้อกับข้าวเนี่ยแหละ วันนั้นร้านข้าง ร้านที่หนูเป็นประจำก็ปิดอีกนะคะ ก็เลยต้องซื้อร้านเขา <laughs> แล้วมีคุณป้าคนหนึ่ง อายุประมาณหกสิบได้นะคะ ไปซื้อปลาทอดนะ ปลาทอดตัวละหกสิบบาท แล้วทีเนี้ย พอเขาจ่ายเงินเขาหยิบแบงค์พันให้นะ ให้แม่ค้าเนาะ แม่ค้าบอกว่า ไม่มีเงินทอนค่ะ เขาพูดแบบหน้าตาเฉยเมย ไม่มีเงินทอนค่ะ ตอนนี้ยังไม่มี คุณป้าแกก็เลย แกก็ยืนรอนะ ยืนรอแบบหลายนาทีอยู่ เพราะว่าเขาติดตำน้ำพริกอยู่ แม่ค้าติดตำน้ำพริกให้ลูกค้าเจ้าอื่นอยู่นะ ที่มาก่อนเนาะ คุณป้ามาทีหลัง หนูก็มาทีหลัง หนูก็ยืนรอ แต่หนูว่าเป็นคิวแบบต่อจากคุณป้าอีกนะ หลังจากคุณป้าอีก คุณป้าแกไม่พอใจ แกก็เลยบอกว่า งั้นเอามา ไม่เอาแล้ว ไม่ซื้อแล้ว <laughs> แกเดินหนีเลย คือแบบ แกพูดแบบเสียงแข็งเลยนะ สะบัดหน้าใส่เลย อืม เอาเงินแบงค์พันคืน งั้นไม่เอาแล้ว แกอุตส่าห์แบบยืนรอนะ แล้วก็แบบเลือกปลาใส่จาน อืม ก็พูด อืม แทนที่จะพูดแบบอ่อนๆ อ่อนน้อมหน่อยก็ได้นะคะเนาะ อืม นั่นแหละ แต่เขาก็ไม่ง้อลูกค้าอยู่แล้ว หนูรู้นะ มาทุกทีเขาก็เป็นแบบนี้ทุกที ถามว่าเขาสวยไหมก็สวยนะสำหรับหนูนะ สวยแบบบ้านๆแบบน่ารักแบบสดใส ไม่แต่งนงแต่งหน้าแต่เขาแบบหน้าเขามีเสน่ห์ก็สวยนะ แต่ <laughs> ไม่เอาลูกค้าเนาะ นั่นแหละเหตุผลว่าทำไมหนูไม่ค่อย อยากจะเข้าร้านเขานะคะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ทุกคลิปเลยหนูอะกะว่าจะ ทำคลิปสั้นๆ กินไม่พูดเยอะ <laughs> สาธยายจนแบบ เวลา เกือบยี่สิบนาทีทุกคลิปนะคะ สาธยายไปเรื่อยให้ความรู้นั่นนี่นะคะ นั่นแหละ ก็เหมือนกับว่าให้ความรู้นะคะ เนาะ โอเคลากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูไปกินหลังกล้องเนาะ ให้มันหมดนะคะ แซ่บ มื้อนี้แซ่บ แซ่บต้มจืด แซ่บน้ำพริกไอ้นี่ด้วย ที่ตัวเองทำเอง โอเคลากันไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะ ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะคะ ทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ รวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยนะคะ ให้กินอิ่มนอนหลับสบายไม่ที่อยู่ที่พักอาศัย เงินทองมากมายไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะคะ โอเคลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ